สวัสดีนะฮะ สวัสดีกันด้วยนะฮะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ กับนายจี อะไรวะ เดฟแกนนะฮะ เดฟแกนสตูดิโอนะฮะ ก็นี้ก็มาเจอเกม Metal Slug สามนะฮะ ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ที่ว่าน่าคิดว่าจะมี ห้า part นะฮะ แต่จริงน่าจะมีสัก สี่ part ไม่ก็ สาม part นะฮะ ลองไปคิดดูอีกทีแล้ว เพราะว่าผมอาจจะเล่น part ละสองก็เป็นไปได้นะฮะ ก็มากด My Mission กันเลยแล้วกัน Mission Mode นะฮะ อันแรกผมไม่รู้อะไร ผมไม่ได้เข้า One Player นะฮะ เหมือนเดิม เฟี้ยวกว่าเยอะเลย อ่า วันนี้ตัวละครผมจะเลือกเป็นตัวหลัก สาวแว่นน่ารักจริงๆนะฮะ พอดูในเกม ตัวเชี่ยอะไรวะ เดี๋ยว ลืมฮะ แป๊บนึง เดี๋ยวตัวอะไรบ้างนะ โอเค ยิง ระเบิด อันนี้หมอบเหรอ คืออะไรวะ กดชิป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงยิง วายวาย เจอ เจอ อ๋อ ไม่ทำลายด้วยนะฮะ นี่ไง อ้าว พังแล้วเหรอ โอเคฮะ โอ้ย เชี่ย ว่าผม น่าจะรีบไปนะ อ้าว ไอ้สัส อ้าว มันปล่อยได้ด้วยผมไม่รู้ โถ ถ้ารู้นี่ผมคงไม่นะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันยากว่ะเฮ้ย นี่ขนาดว่ามันไม่ยากแล้วนะเว้ย แซด เดี๋ยว ฮะ ตัวนี้ เอ้ย เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ เอ้ย แซด อ่า แตกไปเด แตกไปเด อ้าว ไม่นึกว่ายิงอันเดียวแล้วมันจะหมดอย่างวะแซด เออ นี่มันกากชิบหายเลยว่ะ ไรแวะนะฮะ โห ไก่นี่ก็มาเล่นก็ได้ อะไรอะไร อ๋อ ก็เอาสัตว์ ทำไมฮะ sorry ด้วยนะฮะ โอ้ แป๊บเดียวนะฮะ ตายสองรอบไปเลยทีเดียว เชด อย่างเทพ อย่างเทพเทพเชี่ยแล้วพันยาวแน่เลยว่ะ หรือว่าไม่ยาวไม่รู้อ่ะ อ้าว วิ่งเข้าหากระสุนด้วย โห ชิมชิม เดี๋ยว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  รู้สึกว่าผมเล่นโคตรกากเลยวันนี้ อะไรวะ หรือว่าไม่ได้เล่นนาน เรียนหนักนะ เรียนหนัก คนมันเรียนหนักนะฮะ ผมว่าตอนนี้ไม่น่าจะผ่านนะฮะ เล่นคนสองคนแม่ง โอ้ เดี๋ยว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 นี่ เดี๋ยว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  ไอ้สัตว์อยากจะฆ่าพวกมึงยังเลยนะฮะ นี่เป็นไงล่ะเขานี่เจอคนหนักหน่อยเจอคนหนักหน่อยเจอคนหนักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็นไงเป็นไงมึง โอ้ยเดี๋ยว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 นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อุ้ย ขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบนไม่ได้ด้วยอะไรวะมึงนี่มึงจะอยู่แต่ในน้ำยังไง โอ้โหเหี้ยยังเท่ เดี๋ยวอย่าพึ่งดิโห อีอะไรวะ เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปืนกูหมด ฟัก แล้วยิงยิงมันสิยิงมันดียิงมันดีเออ เอาโดนเฉียวก็ตายนะฮะสุดยอดจริงๆนะนะฮะก่อนผมว่าน่าจะจบ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหไม่ตายโคตรเยอะเลยวันนี้ อะไรวะนี่ผมว่าผมผมเป็นเทพปะเนี่ยดู นี่ฮะแม่งเป็นเพราะหยิบลูกกระสุนปืนทุกรอบเลย ตายหยิบกระสุนนี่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  อีสัตว์ ทำเออนี่มึงกากอย่างนี้เนี่ย ตาย นี่แล้วมึงให้ปืนมาทำไมไม่เข้าใจ อืมยิงรัวยิงรัวสิยิงรัว นะฮะก็ ท่านี้น่าจะจบโดยชีวิตศูนย์นะฮะเฮียจริง อะไรวะแม่งไอ้ไอ้รถนี้แม่งผมยิงไม่ตายจริงว่ะ โอ้โหมันยิงโคตรยากเลยนะเว้ย โอเคฮะนี่ฮะถ้าขึ้นบนบอกนี่ผมเทพผมรู้ตัว โอ้ เฮ้ยทำไมผมไม่เทพแล้ววะเฮ้ย โอ้แม่งมีซอสทอนด้วย อย่างเทพ เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นะฮะ โอ้แม่งเห็นไหม ยิงไม่ได้เว้ย นี่อย่างเทพฮะ อ้าว นะฮะวันนี้ก็จะทำยังไง Thank you ฮะนี่มาชิมกันมาชิมกัน เออขอบคุณครับ โอ้ชีวิตนะฮะอันนี้ผมว่าผมเล่นสักปีเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะฝั่งนู้นก็ไม่ได้ไปละ แหมขึ้นบนนี้ผมว่าผมเทพแล้วนะอะไรมา เฮ้ยน้องขึ้นมาดิน้องไอ้จิ๊บนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มันขึ้นยังไงแล้วว่าลืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แซด อ้าว ลืมอะแป๊บนึงลองกดมั่วๆก่อน อืมเดี๋ยวนะฮะก็หยุดคลิปแป๊บหนึ่งโอ้โหนะฮะก็ขอขออภัยนะฮะพอดีว่าผมผมไม่รู้ฮะแม่ เราเรานึกว่าอะไรฮะแม่งที่จริงคือพอเดินเข้ามาตรงนี้ฮะเขาให้หมอบฮะแม่งโง่อยู่ตั้งนานนะฮะ อะไรก็ไม่รู้แม่งขอโทษด้วยนะฮะ พวกมึงพวกมึงนี่โคตรจะเหี้ยเลยนะฮะ อะไรไว้ โอ้เดี๋ยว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 อ้าว กูก็ยิงได้ไม่บอกกูสักคำ เจ็ดแปด เดี๋ยวโอ้ยหลบหลบหัวครับหลบหัว อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อะไรไหมกาแซบ ก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะฮะ ไว้อ่ะไปเวนแล้วพวกมึงไปข้างล่างแล้ว นี่กูขึ้นข้างบนหาข้าวแตงอะไรนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้ว แล้วเวลา เดี๋ยวนะเวลายิงลงล่างยิงยังไงครับ โอเคก็คือง่ายๆเราหลบกระสุนนะ หรือเปล่าวะเฮ้ย ผมไม่ได้ยิงข้างล่างนะแต่เรายิงไม่เป็น ผมว่ามันให้ยิงข้างล่างแน่เลยว่ะ อ๋อนะฮะทำไปแล้วฮะไม่โง่นะฮะ โง่อยู่ตั้งนาน ผมว่า นี่ขนาดว่าผมเล่นแบบ normal นะเนี่ยผมยังไม่ผ่านเลยนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะฮะคนกากๆนะฮะโอ้ย นะฮะมันมาเยอะจริงๆเลย เดี๋ยวผมเล่นยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวดิโอ้โห มันให้กูไปโดยที่กูไม่ขึ้นเนี่ยนะ นะยิงเผื่อไว้ก่อนนะ อ่านั่นไงนั่นไงนั่นไงเทพแล้วเหรอ โอ้โหไรเฟิลฮะไรเฟิลนี่เจอไรเฟิลหน่อยไหมล่ะมึง ไรเฟิลกับปืนพกฮะดู ดูสิอ้าว สัตว์โอ้โหนะฮะ มามามา ยิงรัวๆเลยตอนนี้ทางยาวอ่ะ อย่า จะร้องไห้นะตอนนี้ กูไม่ทันขึ้นไอ้สัตว์ โคตรอยากร้องไห้เลยฮะ นะฮะตอนนี้ผมว่าไม่น่าผ่านนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใหม่ได้ไหมครับเนี่ย นี่ไปตายก็ไป ข่าวขึ้นดิ โอ้ย อะไรนักหนาวอันนี้ ดวงโคตรสวยเลยนะฮะ อยู่โรงเรียนนี่ก็ อ้าว อย่างวะ อุ้ยเชี่ยโอ้แล้วกูจะไปสู้มึงยังไงอยู่เนี่ย เขาทำยังไงเนี่ยยิงตรงไหนของมันนะ อ๋อน่าอยู่ตรงนี้แล้วกัน อ้าวมีอย่างนี้ด้วย สัตว์จริงๆ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย อ่าอันนี้ขอให้เป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะ ขอร้องเหอะนะฮะ นี่กูเทพสัส ดูมึงดูกูซะก่อนนี่ฮะยิงรัวๆไปเลยนะฮะ นี่นี่นี่ยิงรัวๆสิยิงรัวๆรออะไร ยิงไปอ้าวไม่มีงี้ด้วยนะฮะ เราไม่รู้อ่ะมา สเปซบาร์รัว เออเดี๋ยวเฮ้ย นะฮะตั้งแต่เครดิตเหลือ เหลือยี่สิบนะฮะตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วนะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว คือแม่งมันมันมันจะล่อให้เราไปฝั่งนู้นฮะแล้วเราไปยังไง ไปเราก็ตายอยู่ดี นะฮะตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะผ่านแล้วนะฮะ รัวๆผมก็ไม่ผ่านชุบ เฮ้ยมันจะพังแล้วเว้ย ตายเลยวะ ตายได้แล้วล่ะคุณเหนื่อยแล้วไอ้สัตว์ ร้องเลยนะ มึงนี่ไม่คิดจะตายเลยใช่ไหม ชุบฟับนี่ฮะกูเทพ แล้วมันจะมีลูกบอลไฟมาโอ้เราหลบทันฮะเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเออโอ้ เชี่ยโหไอหุ่นกระป๋องกากว่ะเฮ้ยอะไรวะก็ น่าอันนี้เป็น mission ที่ สามนะฮะก็วันนี้ก็ขอฝากขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็ฝากกดติดตามและกด subscribe กดแชร์ด้วยนะขอบคุณ